ฟันธงนิดนึงแล้วกัน เกมแดงเดือดสัปดาห์นี้ การจัดตัวของเอริกเทนฮากจะเป็นอย่างไรจะเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า แล้วจะสู้ลิเวอร์พูลได้ไหมครับ อาเมียยังไม่ได้พูดจัดเลย ตัวผู้เล่นคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ อูกาเต้จะได้ลงหรือเปล่า
ผมว่าอย่างมากสุดคือเป็นสำรอง
ใช่เห็นด้วย
อย่างมากสุดคืองานเร่งเลยนะ <chuckles> งานรีบงานด่วนเลย เอาไว้นั่งอยู่บนซุ้มมานั่งสำรอง อาจจะลงมาในช่วง 10 นาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้ช่วยแพ็กเกม อย่างมากสุด อันนี้คือส่วนอูกาเต้
อืม อือฮึ
ส่วนเรื่องของตัวเกมเนี่ย ผมว่าช่วงแรกอะมันจะเป็นเกมที่ดูเชิงกันทั้ง2ทีมนะ เพราะว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกทั้งเทนฮากแล้วก็สล็อตถึงแม้จะเคยเจอกันในเนเธอร์แลนด์มาแล้วอะแต่ด้วยความที่มันเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลเองชนะมา2นัดความมั่นใจกำลังมาแต่ด้วยเล่นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไงมันก็อาจจะแบบดูเชิงกันก่อนส่วนของแมนยูอะฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งนัดแรกชนะนัดที่แล้วแพ้ก็เลยอาจจะแบบพยายามจูนให้มันผ่านช่วงแรกที่มักที่จะเสียประตูไปก่อนก็ขอแบบตั้งเกมก่อนดังนั้นในช่วงแรกผมว่ามันแบบอึดอัดมันแบบสูสีเว้นเสียแต่ทีมไหนแม่งมีคอนเทนต์น่ะเช่นมีความผิดพลาดส่วนบุคคลไอ้คนนี้ทำบอลลั่นกระชอกไปเข้าทางเขาโดนสวนไปยิงโป้งอะไรแบบนี้เกมอาจจะเปิดเร็วเกมอาจจะเปิดเร็วแต่ผมว่าช่วงแรกๆมันจะแบบค่อนข้างแบบสูสีเน้นสู้กันตรงกลางจุดสำคัญของแมนยูคือเมสันเมาส์เนี่ยลงได้ไหมเมสันเมาส์เนี่ยลงได้ไหมเอาเมสันเมาส์ไปลงตรงไหนเพราะตอนนี้เนี่ยเราใช้ระบบ
อืม
false nine อยู่
อืม
แมนยูยุคนี้ยังไงขาดบรูโน่ไม่ได้อยู่แล้วผมพูดเสมอนะผมพูดมาตั้งแต่ผมเข้าวงการนี้แล้วว่าแมนยูยุคนี้ยังขาดบรูโน่ไม่ได้
อือฮึ
แมนยูจะเข้าสู่ยุคใหม่ก็ต่อเมื่อคุณสามารถ fade บรูโน่ออกจากระบบได้ระบบหลักได้ให้เขาจะอยู่ยุคใหม่ได้ก็คือเขาเป็นส่วนหนึ่งของระบบหรือเขาจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของระบบแล้วเขาจะย้ายทีมหรือเป็นสำรองอะไรแบบนี้แล้วแต่ตราบใดก็ตามที่ยังอยู่ยุคนี้บรูโน่ยังเป็นแกนอยู่บรูโน่ต้องอยู่แล้วก็บรูโน่เนี่ยปัจจุบันก็เป็นกัปตันทีมด้วยยังไงเขาอยู่แน่ๆเขาลงแน่ๆกลางเนี่ยเมนูก็ลงถ้าไม่มีเมนูแล้วเราจะเอาใครเล่นถูกไหมอีกคนนึงก็ชัดเจนกาเซมิโร่พี่ใหญ่ของเราก็ต้องลงดังนั้นเนี่ยกลางเนี่ย3คนเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วหนีไม่ออกไม่เปลี่ยนจากนี้ผมเน้นพูดตรงกลางก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็บอกอยู่ว่าแบบช่วงแรกๆมันน่าจะนัวกันตรงกลางอะเยอะทีเนี้ยปัญหาคือเมาส์เนี่ยยังไงถ้าเมาส์ลงเนี่ย
อืม
false nine แต่ถ้าเกิดเมาส์ไม่ลงเซิร์กซีอาจจะได้ขยับลงเพราะสล็อตมันว่างเหลือที่เดียว <chuckles> ท่านผู้ชมถูกไหมครับเดี๋ยวรอดูว่ายังไงนะซึ่ง ผมเดาใจเฮียเทนแล้วกัน แต่ที่ผมตามดูบอลแกมาประมาณ 2 เกือบ 3 ปีเนี่ย ผมว่าแม่งยังเป็น false nine อยู่อ่ะ <laughs> ผมว่าแม่งยังเป็น false nine อยู่ เฮียแกอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเกมใหญ่เว้ย และแม่งเล่นในบ้านเงี้ยแม่งเสียหน้าไม่ได้ ขอแบบกระชับกระชับก่อนแล้วกันวะ เพราะแกติดมากเลย ไอ้สมดุลในแดนกลางเนี่ย แกอาจจะไม่อยากให้แบบตรงกลางมันเสียไอ้นี่ แล้วด้วยความที่ต้องนัวอยู่ตรงกลางด้วย ดังนั้นเนี่ย
อืม
เฮียแกอาจจะจัดเมาส์ลง ถ้าเมาส์ไม่เจ็บ ไม่ลา ไม่สาย ไม่ขาด ไม่เมา ไม่แฮงก์อะไรต่างๆ ผมว่าเมาส์ลง ในความคิดผมนะ ผมว่าเมาส์น่าจะลง
อืม
ถ้าประมาณเมาส์ฟิตอะ ผมว่าเมาส์ลง ก็จะเป็นกลางจะเป็น front four Fantastic Four เป็นระบบ false nine ส่วนปีกเนี่ย ด้านข้างเนี่ย ไม่รู้สิ ผมว่าแรชฟอร์ดลง เห็นไหม
แรดอยู่แล้ว
ขัดใจทั้งนั้น
ขัดใจแฟนบอลแรดลงอยู่แล้วครับไม่ต้องสืบหรอกอืม
คืออย่าง จริงๆผมก็อยากคนดูเยอะนะ <chuckles> เวลาผมพูดในช่องตัวเองอะ ผมอยากจะพูดแบบให้มันถูกใจแฟนๆตามจินตนาการของทุกคน แต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง
ถูกต้อง
ความเป็นจริงก็คือในมุมโค้ชเนี่ยเขามองยังไง
เห็นด้วยกับอาร์ม
แรชฟอร์ดเนี่ย ผมว่าเขาเอาลงแน่ และยิ่งเจอลิเวอร์พูลด้วย นะ ไอ้แรชฟอร์ดนี่มันชอบยิงลิเวอร์พูล
อืม
มีโควต้ามาทุกปีแรชฟอร์ดอะ เกือบทุกปีแล้วกันใช้คำนี้เกือบทุกปี ผมว่าลงซ้าย ส่วนขวาเนี่ยน่าสนใจจะเป็นอามัด หรือจะเป็นกานาโช ซึ่งผมยังคิดว่าเขาน่าจะให้อามัดเนี่ยลง
อามัดก่อนอามัดก่อน
เขาน่าจะให้อามัด กานาโชเนี่ย จริงอยู่ว่าเกมเจอไบรตันลงไปแล้วยิงได้แต่โดนลิฟประตู แต่ถ้าเราไปเจาะดูรายละเอียดเกมจริงๆเนี่ย กานาโชไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เลย คือลงมาช่วงแรกแล้ววูบวาบ แต่หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อกระแสเกมมันอยู่ในการ control ของไบรตัน กานาโชหายไปเลยนะครับ ผมเลยคิดว่าซ้ายเนี่ยแรชฟอร์ด ขวาเนี่ยอามัด แล้วกานาโชอาจจะได้ลงมาในช่วงครึ่งหลัง
อามัด
อยู่ที่ว่าแรชฟอร์ดกับอามัดเนี่ยใครเล่นดีกว่ากัน ถ้าใครเล่นดีกว่าก็ได้ลงได้อยู่ยาว ถ้าใครเล่นไม่ดีก็ถูกเปลี่ยน อาจจะเป็นแบบนี้ ผมว่า line up แบบคล้ายๆประมาณนี้ ที่น่าสนใจเนี่ยคือกองหลัง เขาจะใช้เดลิกได้หรือยัง หรือยังคงเป็นแม็กควายอยู่ เพราะเกมที่แล้วเนี่ย เขาถอดแฮร์รี่แม็กควายออก ซึ่งแม็กควายอ่ะ จริงๆก็เล่นดีมาเกือบตลอดทั้งเกมนะ ครึ่งหลังนี่บล็อกลูกยิงสำคัญสำคัญได้บ่อย แต่ครึ่งแรกเขาพลาดทีเดียว แล้วแม่งเป็นประตูเลย ไอ้จังหวะปล่อยบอลตกพื้น ปล่อยบอลผ่านหน้าไป
อืม
กับเดลิกที่เราก็ซื้อมาแล้วแฟนๆก็อยากเห็นแล้วว่า เองจะลงได้เลยไหม เพลาไดวะอะไรแบบนี้นะมึงลงได้ยังวะคล้ายๆเซิร์กซีเลยแฟนๆอยากเห็นเดลิกแล้ว ผมคิดว่าอะไรรู้ไหมแม่งเป็นแม็กควายเหมือนเดิม ผมคิดว่าเป็นแม็กควายกับเลิฟ ส่วนแบ็กสองข้างมันหนีไม่ได้อยู่แล้วครับมันต้องเป็นมาซาอุย ยืนขวาแล้วก็ซ้ายเป็นโลนองรักพีแนท
ดาโล
ส่วนโกเนี่ยโอนาน่าอยู่แล้วเพราะเราไม่มีมือสองทีมเราอะ
อืม
ทีมเรามีแต่โกมือ3มือ4ไม่มีมือสอง
<chuckles> บายินดีไง แฟนอยากให้บายินดีลงไง
ไม่ทีมเราไม่มีมือสอง <chuckles> ทีมเรามีแต่มือ3มือ4เลย
อืม
โอนาน่าอ่ะผมว่าหลักๆเป็นประมาณนี้
ก็แทบจะไม่เปลี่ยนเลย
ก็ใช่แล้วกันใช่
ถูกไหม ก็เหมือนกัน3เกมติดเลย
เท่ากับพี่แนทเนี่ยผมพูดรวบ line up มาให้แล้วเนี่ยผมว่าพี่แนท
อืม
น่าจะจัดไม่ต่างจากผมเท่าไหร่นะอาจจะแบบต่างแค่บางตำแหน่งแต่ผมว่าส่วนใหญ่ประมาณนี้ด้วยเหตุและผลมองในมุมผู้จัดการทีม
อืม ถูก
นะครับ
อ่ะ
ๆๆๆ
แมนยู เป็นรองลิเวอร์พูลหนักมากนะครับตอนนี้แม้กระทั่งผมเห็นโพสต์ของพี่ลูกปัดนะไปถาม AI ไม่ไปถามแชท AI อ่ะ ไม่รู้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร GPT เหรอ แม่งยังให้ลิเวอร์พูลชนะเลย ขนาดถาม AI นะยังให้ลิเวอร์พูลชนะเลยแล้วผมว่าตามหน้าเสือเนี่ยลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าน่าจะแทบจะทุกสำนักเลยแมนยูนี่มีโอกาส โดนคาบ้านสูง ซึ่งผมก็มองว่าเป็นแบบนั้นนะอย่าว่าหาผมมองโลกในแง่ร้ายเลยไม่แน่นะพี่แนทเดี๋ยวแม่งเบรกทีมชาติเดี๋ยวเราอาจจะแก่วกัน2อาทิตย์เลยก็ได้ อยู่กันแบบ ระยำใจอ่ะ
อยู่อย่างเหงาๆเออๆๆ
อยู่กันแบบระยำใจแบบปาล์มที่ปาล์มชอบพูดอ่ะ แล้วแบบทรมานอ่ะแล้วกระแสไล่เทนฮากจะมาแบบหนักหน่วงมาแบบทุกทิศ บุ้งบังบุ้งบังบุ้งบังคุณเข้า Facebook กันไม่ได้เลยในวันสองวัน
แล้วเขาไม่ออกด้วย แล้วเขาไม่ออกด้วยเพราะว่าบอร์ดเขายังไม่ปลดหรอกก็มันก็จะเป็นแบบเนี้ยบรรยากาศ
เอาแล้วมันก็จะแบบ หนักอะหนักหน่วงเลยอะแฟนๆก็จะแบบอกแตกแค่คิดนี่แม่งก็นรกนรกดีๆแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย
อืม ดมยาดมเลย อืม
<laughs> ก็ผมถึงได้บอกไงว่าแบบโลกแตกจริงคุณเชื่อผมไหมอะโลกมันแตกจริงๆแล้วแบบโดนบางทีโดนปงโดนปั่นโดน กองบางทีแฟนบอล ที่ไม่ใช่แฟนบอลแมนยูลิเวอร์พูลบางทีมาปั่นกระแสด้วยบางทีมาเล่นด้วยมันสนุกโลกโซเชียลมันมีคนหลายประเภทใช่ไหม มันสนุกใช่ไหมเวลาแมนยูมันล้มทีมมันล้มดังตึ้งอ่ะมันเสียงดัง
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ให้เตรียมตัวรับแรงกระแทกดีๆแต่ถ้าเกิดแมนยูชนะเนี่ย โอ้โห กระแสตีกลับเลยนะ เอาเทนฮากนี่อาจจะเงียบหายไปเลยผมว่าคลื่นลมนี่สงบ
ผมว่าอาร์มไม่ได้ไม่ชอบ
คลื่นลมเนี่ยสงบ
ผมว่าอาร์มไม่ได้ไม่ชอบ เทน ฮาก นะครับ อันนี้มีแชตบอกมานะครับ
ใช่เหรอเขาบอกว่าผมไม่ชอบ
น้องน้องมันน้องมันน้องน้องมันก็
อ๋อเหรอ
น้องมันก็ save ด้วยซ้ำตั้งแต่ปีก่อนแต่เพียงแต่ว่าถ้ามีอะไรมันก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไปตามตรง
ไอ้ผม ผมไม่ได้ผมคือผมอะอยู่ได้กับคนที่ save แล้วก็เอานะเทนฮากผมไม่มีปัญหา ผมยังไงก็ได้แล้วแต่
อืม
ผมบอกเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนปลดโค้ช Ineos เนี่ยเขาเป็นคนปลดผมจะชมผมจะวิจารณ์ยังไง
ใช่ ถูก
Ineos เขาไม่ได้มานั่งฟังผมอยู่แล้วผมก็จะพูดในมุมผมส่วนบอร์ดจะตัดสินใจอะไรอันมันก็แล้วแต่บอร์ด นะครับ ทีนี้เนี่ยกลับมาเรื่องของตัวเกมก็ผมถึงได้บอกว่าถ้าเกิดชนะเนี่ยกระแสไล่เนี่ยจะ ซาเลยผมว่าหายเลย
อย่างน้อยก็หายไปพักหนึ่งอะ
ก็จะ
พักใหญ่
มา
ๆ อะ
ก็จะมาร่วมยินดีกันมากอดคอเอ๊ที่เรา Civil War กันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเป็นมิตรกันนะอันไหนผู้ไหนด่าเราเราไปสู้กับพวกมันดีกว่าเย้มาบวกกันแล้วทีนี้
อืม อา คราวนี้ก็จะเป็น
พลัง
war กันข้างนอก
อา
<chuckles>
ทีนี้ก็จะไป war เหมือนอารมณ์แบบ Avengers คุณเคยดูไหมจากที่แม่ง Civil War กันอยู่อะปุ๊บเอาแม่งรวมกันเลยเว้ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยเว้ยเอาไปจัดการกับดาวดวงอื่นเออเป็นแบบนี้คุณเถียงผมไม่ได้ผมอยู่ในโซเชียลมาก็เหมือนกับพวกคุณนี่แหละดังนั้นเนี่ยนัดนี้เนี่ยเดิมพันสำคัญมากเลยของเทนฮากเนี่ยเปรียบประดุจดังนัดชิงฟุตบอลถ้วยรายการหนึ่งเลยและสำหรับเด็กผีเนี่ยแดงเดือดเนี่ยมันสำคัญมากก็ผมว่ามันเหมือนนัดชิงเลยแล้วแม่งเตะที่บ้านเนี่ยเตะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ด
วันชาติฟุตบอล
ปีแล้ว
วันชาติฟุตบอลของแฟนแมนยูอะ
เออ
แดงเดือดอะ
เออใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเทนฮากแล้วก็นักเตะแมนยูทุกคนเขาจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะหลงแกล้งปิดตาข้างนึงก็ได้ไอ้ที่มึงพูดมึงแพ้ไบรตันแบบโดนลูกยิงแบบแม่งหน้าเคกบาลเนี่ยอาจจะแกล้งปิดตาข้างนึงก็ได้ถ้าพวกคุณชนะลิเวอร์พูลได้แล้วอีกเรื่องนึงคือแมนยูเนี่ยเวลาแม่งเป็นรองลิเวอร์พูลทีไรเนี่ยแม่งมีทีเด็ดไม่แน่นะคือตอนเนี้ยผมไปเช็คมาทุกกระแสเนี่ยแมนยูแม่งไม่มีทางชนะลิเวอร์พูลได้เลยอ่ะเสมอนี่คือมากสุดแล้ว
อืม มันก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งอะ มันก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งอะ ในระยะหลัง
แล้ว
ๆ อะ
ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยครึ่งแรกนี่แมนยูโดนกดยับเลยนะแต่ครึ่งหลังแม่งอาศัยจังหวะ2ครั้งยิงแซงได้เว้ย 2-1 จนกระทั่งวาบิซาก้าไปพลาดไปสไลด์แล้วก็เราก็เลยโดน
อืม ขึ้นนำ
2-2
เฮ้ย แต่ว่า
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ย
แต่ว่า เฮ้ยพี่โฟน
เอาดีเนี่ยผมพูดพลังบวกให้แล้วเนี่ย
เพิ่งเห็นกำแพง เพิ่งเห็นสายฟ้าว่ะ
อะไรวะพี่
เสาไฟฟ้าว่ะ มีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นอยู่นะ
อะไรวะมี เหรอใช่เหรอ
มีลุ้นอยู่นะ
พลัง Underdog ทำงานเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าแมนยูชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ยสมมุตินะเด็กผีเนี่ยจะได้การ์ดเวทมนต์นะเว้ยการ์ดอะไรการ์ด
อืม การ์ดอะไรวะ
อาร์เน่ สล็อตแพ้ครั้งแรกในยุคพรีเมียร์ลีกด้วยน้ำมือเฮียเทน โอ้โห คุณได้การ์ดเวทมนต์ไปอีกนะเว้ย
เออเออ
การ์ดนี้แม่งศักดิ์สิทธิ์ไปอีกประมาณเป็นเดือนน่ะ คุณไม่อยากได้การ์ดนี่เหรอ แต่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลชนะได้เนี่ย พลังก็จะแรงขึ้น ดังนั้นให้ผมฟันธงเลยแล้วกัน บิวมาขนาดนี้แล้ว ผมว่าเสมอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs>
ไม่ได้ play safe ด้วย ผมว่าแม่งเสมอ
มีสกอร์ไหมเสมอมีสกอร์ไหม
เสมอในที่นี้คือ ไอจะไล่ก็กึ่มๆ แต่ก็ยังมีมาเป็นแบบเป็นคลื่นๆ ไอจะ safe ก็ ก็แม่งเอ้ยคุณจะต้องชนะนะ แต่ก็มาเป็นคลื่นๆ ก็ยังคงบวกคงนัวกันต่อในช่วง2สัปดาห์ต่อจากนี้ สำหรับฝั่ง safe กับฝั่งเอา ผมว่าเสมอ 2-2 โดยที่รูปเกมแมนยูเนี่ยเป็นรอง แต่เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะมีคอนเทนต์อะไรสักอย่าง ไม่ใครส่งแป๊กส่งลั่น แล้วก็โดนแมนยูแม่งฉกเข้าไปยิง แล้วก็แมนยูใช้ลูกฝีมือเนี่ยลูกนึง ส่วนลิเวอร์พูลจะยิงแมนยูได้2ลูกจาก แมนยูก็จะเสียประตูเดิมๆมาให้เราบ่นเราด่าจากการจัดระเบียบเกมรับ ที่แบบผิดพลาดอีกแล้ว มันจะต้องมีไอ้คนนึงที่เหม่อ สมาธิหลุดสติหลุดอะไรสักอย่างมาให้เราแบบเสียใจจังเลย ยกแรกที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเสมอกันไป ผมฟันธงว่าเสมอ 2-2
อืม